สิ่งที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้นะครับ นะเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมีทั้งหมดสิบสามนโยบายครับพี่น้องครับ นะท่านนายกครับท่านนายกเศรษฐาสิบสามนโยบายนะครับ หวังว่า ท่านจะเป็นคนพูดจริงทำจริงพูดแล้วทำนะครับสิบสามนโยบายนะครับผมเองให้โอกาสท่านนายกนะครับ นะนโยบายแรก ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวันนะครับ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ บรรดากรรมกรแบกหาม เด็กล้างจานแม่บ้านเตรียมรับนะครับวันละหกร้อย บาทต่อวันครับ นะเราจะรวยกันทันทีทันใดนะครับคืนนี้หลังสองทุ่มแล้วนะครับสองทุ่มแล้วเนี่ยเราจะรวยกันทันทีทันใดนะครับ นะพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับจากเดิมสามร้อยก็จะไปหกร้อยบาททันทีครับต่อวันครับจุกรูครับ นะจุกรูจุกรูนะครับ นะพรุ่งนี้รวยครับหลังสองทุ่มครับ พรรคเพื่อไทยได้นายกเศรษฐาแล้วนะครับหวังว่าพรุ่งนี้เงินในกระเป๋าของท่านจากวันละสามร้อยก็จะเป็นวันละหกร้อยต่อวันนะครับจุกรูล้างจานวันละหกร้อยนะครับต่อไปนะครับ นะ เงินเดือนปริญญาตรีเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน ครับ พรุ่งนี้รวยครับนะเราได้นายกแล้วพรุ่งนี้รวยนะครับอืม อ่า พอพูดถึงนโยบายพรรคเพื่อไทยปุ๊บเนี่ยผมต้องจิบน้ำองุ่นเลย นะจิบน้ำองุ่นเลยนะฮะ นะครับ เงินเดือนปริญญาตรีนะครับเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน ครับพี่น้องครับใครเรียนหนังสือจบนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่เอานะครับเอา สองหมื่นห้าพัน ครับ รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาเพื่อไทยบอกแล้ว สองหมื่นห้าพัน ท่านพูดจริงทำจริงพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นกันเลยครับ สองหมื่นห้าพัน ครับอ่าไม่มีแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ นะ ชัดเจนนะครับเราเชื่ออยู่ครับผมเชื่อเลยท่านนายกทำได้จริงครับผมเชื่อเลยครับว่าไม่ใช่แค่เทคนิคการหาเสียง ผมเชื่อเลยว่าไม่ใช่ใช้ในการโฆษณาเท่านั้น เชื่อเลยครับพรุ่งนี้ครับพี่น้องใครที่เรียนน้องๆลูกๆหลานๆนะครับที่เรียนจบปริญญาตรีนะครับ นะพรุ่งนี้ครับนะสองทุ่มนี่ท่านนายกนี่โปรดเกล้าแล้วนะครับสองทุ่มนะครับ ท่านก็จะได้เงินเดือนปริญญาตรีนะครับจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ท่านได้รับ สองหมื่นห้าพัน เลย นะครับนะพรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย นโยบายที่สองครับใช้เทคโนโลยีในการเกษตรครับ นะครับ ใครที่เลี้ยงควายนะครับนะ นะไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องใช้ควายแล้วครับใช้เทคโนโลยีครับโอ้โห ไฮเทคครับนายกพรรคเพื่อไทยนี่พูดจริงทำจริงครับ นับแต่นี้เป็นต้นไป นะไม่ต้องเลี้ยงควายแล้ว นะ ควายไม่ต้องแดกหญ้าแล้วนะครับส่วนไม่รู้ประชาชนคนไหนจะต้องแดกหญ้าหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่านโยบายท่านใช้เทคโนโลยีในการเกษตรครับโอ้โหฟังในนโยบายนะครับ ประเทศเราจะทันสมัยเหมือนกับอิสราเอลเหมือนกับญี่ปุ่นนะครับสหรัฐอเมริกานะครับใครเคยไปญี่ปุ่นใครไปอิสราเอลนะครับต่อไปนะครับเกษตรกรของเราจะใช้เทคโนโลยีครับ เราจะไม่มีควายแล้วครับ นะแต่ไม่รู้ว่าประชาชนนี่จะถูกดูถูกว่าเป็นควายแดกหญ้าหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับนี่นโยบายที่สองครับ สบายแล้วครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอผมขอแสดงความยินดีกับท่านนายกคนใหม่นะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนพูดจริงทำจริงครับท่านไม่ชอบวาทกรรม นะ ท่านพูดเมื่อวานนี้บอกว่าผมไม่ชอบวาทกรรม นะมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงผมไม่ชอบวาทกรรม นะไม่ชอบสนามอารมณ์นี่ท่านพูดไว้นะครับ เพราะว่าท่านนายกคนนี้เป็นคนพูดจริงทำจริงครับ นะแกเป็นคนพูดจริงทำจริงนะครับแกไม่ชอบวาทกรรมว่า มีลุงไม่มีเรา เพราะว่าแกชอบวาทกรรมว่ามีลุงมีเศรษฐามีลุงมีเรานะครับแกชอบอีกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเกษตรกรไม่ต้องใช้ควายแล้ว ไถนาต้องใช้เทคโนโลยีการเกษตรครับนโยบายที่สองครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านหาเสียงไว้ท่านทำได้จริงไม่ใช่แค่โฆษณาชวนเชื่อ นโยบายที่สามของพรรคเพื่อไทยครับท่านนายกเศรษฐาครับ รายได้จากการท่องเที่ยวสามล้านล้าน บาทต่อปีโอ้จุกรู ยิวจุกรู จุกรูโอ้ยพี่น้องครับ โรงแรมรีสอร์ทสถานที่ท่องเที่ยวรถเช่า ไกด์นำเที่ยวเตรียมตัวรวยครับได้เวลาอยู่ดีกันดีแล้วผมเองก็เป็นที่ปรึกษารีสอร์ทเป็นที่ปรึกษาโรงแรม นะเป็นที่ปรึกษาบริษัทนำเที่ยวนะครับก็ขอแสดงความยินดีทุกท่านนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปท่านนายกเศรษฐานั้นบอกว่า เราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวปีหนึ่ง สามล้านล้านบาทต่อปีจุกรู จุกรู จุกรู นะครับหวังว่าจะไม่หอนนะครับ รายได้จากการท่องเที่ยวนะครับสามล้านล้านบาทต่อปีครับได้เวลาอยู่ดีกินดีแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเจ้าของรีสอร์ท เจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวรถนำเที่ยว ไกด์นำเที่ยวนะทุกคนที่อยู่ใน ห่วงโซ่ของการท่องเที่ยวตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปได้เวลาอยู่ดีกินดีแล้วครับ เราได้นายกคนใหม่พูดจริงทำจริง นะแกพูดคำไหนคำนั้น นะพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ตรงไปตรงมาพูดคำไหนคำนั้นเป็นแล้วก็เป็นพรรคที่รักษาคำพูด ไม่เคยบิดพลิ้ว ไม่เคยหักหลังประชาชนไม่เคยหลอกลวงประชาชนครับผมเชื่อเลยครับท่านนายกครับ นะผมยินดีกับท่านด้วยนะครับท่านนายกเศรษฐาครับ นะว่า เมื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรีปุ๊บประเทศไทยจะรับต่อปีนะครับสามล้านล้านบาทต่อปีครับได้เวลาอยู่ดีกินดีแล้วครับทุกคนร่ำรวยกันครับขอให้เชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทยพูดจริงทำจริง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างพรรคเพื่อไทยไม่ชอบวาทกรรม มีลุงไม่มีเรามีเรา ต้องมีลุงนะครับนะนะฮะเพราะฉะนั้นมีลุงไม่มีเราพรรคเพื่อไทยไม่ชอบท่านนายกไม่ชอบท่านนายกชอบชอบอะไรครับ มีเราต้องมีลุง ไม่มีลุงไม่มีเรานะนะเราก็ไม่ได้ชนะเลือกตั้งที่หนึ่งหรอกเรามาที่สอง เหตุที่เราได้เป็นนายกก็เพราะว่าอะไรเพราะมีลุง นะต้องกราบขอบพระคุณ สองลุงนะครับ ที่เมตตายกหูบอกลูกน้องของลุงบรรดาสวประมาณ เท่าไหร่เนี่ยแปดสิบหรือหกสิบอะไรคนเนี่ยยกมือให้กับท่านนายกนะครับ กราบขอบพระคุณคุณลุงนะครับ นะ เรายินดีกราบแทบเท้านะครับนะครับนะนะเพราะว่า ไม่มีลุงไม่มีเราไม่มีลุงไม่มีเศรษฐาครับพี่น้องครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐานะครับไม่ชอบวาทกรรม มีเราไม่มีลุงต้องบอกว่า มีลุงถึงจะมีเรานะครับก็โอ้โห พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับนักท่องเที่ยวจะเริ่มเข้าประเทศไทยแล้วใช้จ่ายกันโอ้โหหนักเลยครับประเทศไทยต้องมีรายได้สามล้านล้านบาทต่อปีครับ เรื่องจริงหรือเปล่าครับ เรื่องจริงครับท่านนายกเนี่ยแกไม่เคยโกหกประชาชนไม่เคยตอแหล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 ไม่มีแกไม่เคยโกหกหรือหักหลังประชาชนหรือแม้กระทั่งหักหลังเพื่อน คิดผิดที่จับมือกับก้าวไกลหรือเปล่าอะเห็นหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งพูดในสภาผมคิดผิดที่จับมือกับก้าวไกล นะครับ โอ้โหดูนโยบายของท่านแล้วเนี่ย โอ้โหผมนี่แม่ง ขอกราบครับ นะขอยกมือนะครับกราบครับ กราบท่านนายกครับ นโยบายของท่านเนี่ยนะ ได้กลิ่นความเจริญเลยครับวันนี้ครับสองทุ่มนี้แหละครับ ประเทศไทยจะอยู่ดีกินดีแล้วครับ นะ สองทุ่มนี่แหละครับได้เวลากินอยู่ดีกินดีแล้วครับและผมเชื่อนะครับ ว่านโยบายของท่านเนี่ยทำได้จริงครับและผมเชื่อเลยว่าท่านนายกเศรษฐาไม่โกหกประชาชนคำไหนคำนั้นครับ เพราะตอนหาเสียงเนี่ย ท่านปิดสวิตช์นะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์ลุงแกปิดหมดเลยครับวันนี้ผมเชื่อเลยนะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าท่านนายกนั้นพูดจริงทำจริงไม่น่าจะโกหกประชาชนหรอกเพราะที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยหาเสียงเนี่ยนะคำไหนคำนั้นครับไม่มีการโกหกประชาชนครับพี่น้องครับพรรคของเรา เอ่อ ยึดประชาชนเป็นที่ตั้งครับ นะ เพราะว่าเราเข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อประเทศชาติ น้ำลายไหลเลยกูพอพูดถึงเรื่องประเทศชาติเนี่ย นะ พรรคของเราพูดจริงทำจริงครับสามนโยบายแล้วนะครับ พอกูพูดถึงนโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยแม่งแม่งอยากจะจิบจิบไวน์เลยแหละ วันนี้แม่งสองขวดไม่รู้พอหรือเปล่าเนี่ย กลัวไม่จิบแล้วแม่งจะเครียดนะเอา เอาลอยสักเป๊กไว้ วันนี้แม่งต้องเล่นแบบดีกรีสูงๆเลยอ่ะ ยินดีนะครับท่านนายกครับผมเนี่ยให้โอกาสท่านนายกนะครับนโยบายเมื่อกี้พูดไปสามอย่างแล้วนะ ต่อไปครับ ท่านนายกนโยบายที่สี่ครับใช้ระบบบล็อกเชนบล็อกเชนลดการคอร์รัปชันโอ้โหแม่งพูดคำหรูเลยอะ บล็อกเชนก็คือระบบที่ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จะไปลบข้อมูลทิ้งอะไรก็ไม่ได้แม่งอยู่ในอากาศอยู่ในคลาวด์อยู่ในอะไรทำนองนั้นอะเท่าที่ผมทราบเป็นระบบที่แก้ไขอะไรไม่ได้อะ ข้อมูลต่างๆห้ามลบ จะลบทำลายหลักฐานอะไรไม่ได้โอ้แม่งโคตรเท่เลยฟังแล้ว โอ้โหนี่นายกในดวงใจกูเลยนะเศรษฐาเนี่ย โอ้โห นี่ นายกเศรษฐานี่นายกในดวงใจผมเลยนะเนี่ยแม่งจะเอาระบบบล็อกเชนมานะบล็อกเชนนี่มันคือแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะ พิมพ์อะไรไปนี่แก้ไม่ได้เลยอยู่ในคงในคลาวอะไรเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาระบบที่แก้ไขไม่ได้ป้องกันการคอร์รัปชัน โอ้โห พี่น้องครับสองทุ่ม นายกเศรษฐา ได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนับแต่สองทุ่มไป ประเทศเราจะไม่มีการคอร์รัปชันแล้วครับพี่น้องครับโย่ พี่น้องเอ้ยสองทุ่มการคอร์รัปชันในประเทศไทยต้องหมดไป เพราะท่านนายกเศรษฐาจะใช้ระบบบล็อกเชน บล็อกเชนนะฮะ ไม่มีการคอร์รัปชันแล้วครับตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปตั๋วช้างตั๋วม้า ตำรวจทหารข้าราชการใครจะวิ่งเต้นอะไรไม่ได้ใครจะขึ้นจากตำแหน่งทุกอย่างต้องเป็นไปตาม กฎหมายตามระบบผู้โส ตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้ ใช้ระบบบล็อกเชนไม่มีการคอร์รัปชันแล้วครับ ทุกอย่างโปร่งใสหมดใครจะเก็บเงินใต้โต๊ะเงินอะไรต่างๆไม่มีแล้วครับบ่อนการพนันซ่องโสเภณีต่างด้าวเงินผิดกฎหมายหลังจากท่านนายกปฏิญาณสาบานตนปุ๊บเราจะไม่มีการคอร์รัปชันแล้ว รัฐบาลเราจะไม่โกงไม่กินครับทุกสิ่งทุกอย่างเราจะใช้ระบบบล็อกเชนซึ่งไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้โอ้โหพี่น้องครับ กูฟังแล้วกูอยากจะร้องไห้เหมือนกับณัฐวุฒิเลย โอ้ ประเทศเรา วันนี้ได้นายกที่มาแก้ทุกอย่างเลยครับ นะความยากจนความอยู่ดีกินดีทุกอย่างครับท่านนายกครับ ผมดีใจมากเลยรอสองทุ่มมานะครับสองทุ่มนะครับไม่มีแล้วครับคอร์รัปชันครับพี่น้องครับเก็บเงินใต้โต๊ะวิ่งเงินวิ่งเต้นล้มคดีขออนุญาตรับเงินใต้โต๊ะจัดซื้อจัดจ้างเงินทอนอะไรไม่มีนะครับหลังสองทุ่มนี่ประเทศเรานี่แม่งประเทศที่โปร่งใสเลยอะ ทำอะไรตรวจสอบได้ใครจะแต่งตั้งโยกย้ายไม่มีแล้วครับทุจริตจบแล้วครับหลังจากสองทุ่มท่านนายกเศรษฐาท่านมาเนี่ยท่านเป็นคนเอาจริงครับ ตั้งแต่ท่านหาเสียงมาแล้วท่านนายกเศรษฐาบอกว่าเราไม่เอากัญชาครับ เราจะไล่หนูตีงูเห่าครับ ตอนนี้ไล่ไปไล่มาหนูก็ไปอยู่ในบ้านของท่านนายกไปแล้ว กูก็ไม่รู้ยังไงนะครับท่านนายกบอกจำเป็นครับต้องเอาหนูมาอยู่ในบ้านเพราะว่าอะไรเสียงไม่พอ นะถ้าไล่หนูไปก็กูไม่ได้เป็นนายก ท่านท่านเนี่ยนะครับตรงไปตรงมาครับท่านบอกท่านไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ท่านไม่จับมือกับเอ่อรวมไทยสร้างชาติท่านไม่จับมือใครแล้วครับ นะครับไม่จับมือเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหมดเลยครับ ผมนี่ปลื้มเลยเนี่ยรอเนี่ยรอสองทุ่มสองทุ่มเนี่ยประเทศเราแม่งเปลี่ยนไปเลย ประเทศไทยต้องเปลี่ยนไป ถ้าเลือกเศรษฐาเป็นนายกเลือกเพื่อไทยครับตอนนี้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ